สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลาะป่ากับราชันจ้า มื้อนี้สิพามาทำเมนูแกงส้มทักทายพูดคุยกันเนาะค่ะ
มาเก็บผักแคข้างบ้านเนาะเนาะค่ะ หักแล้วพี่น้องหักโลด ไปปรุงใหม่ พี่น้องเห็นก็สิว่าเก็บโหดแท้กระเทินหลายคือบ่เอามีดฟันต้นมันลงโลดว่าติ <laughs> เก็บจังซี่ล่ะพี่น้องเพื่อที่จะให้เขาโป่งใหม่ เพื่อที่จะให้เขาโป่งยอดใหม่ ถ้าเฮาบ่ หักบ่สินลงจังซี่มันก็สิยาวต้นมันก็สิสูงไปตลอด มันก็มันก็ยากแก่การเก็บกินเฮา เอาความมักง่ายนี่แหละจ้ะ มาเราก็หักไว้ซะเลย <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่า เก็บโหดเด้อจ้ะอันนี้คือว่าเอาหักเลย มาเก็บพร้อมมาหักไปพร้อม ได้โปงใหม่ นี่ที่หักไว้ก่อนหน้านั้นเขาก็เริ่มโป่งยอดใหม่แล้วพี่น้อง ปีแตะๆสามารถได้กินตลอดปีจ้ะ ถ้าเฮาบ่ หักมันจั่งซี้มันก็สิบ่โป่งใหม่เฮาสิบ่ได้กินยอดอ่อนนั้นมันเนาะจ้ะ เขาก็โป่งยอดใหม่ เขาเป็นง่าใหม่แล้ว ดอกเขาก็สิดก กว่าเก่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดอิหยังเลยปล่อยให้เขาขึ้นเองตามธรรมชาติ เกิดธรรมชาติแบบบ่สิงง่าบ่หยัง ดอกแคนี่ก็คือดอกแคจะจะบ่ดกจ้ะพี่น้อง จะบ่ดกมันจะขึ้นตามอัตภาพ แต่ถ้าเฮาสิงง่าไว้แล้วดอกแคนี่สิดกจ้ะ พอเฮาเก็บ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 แล้วรู้สึกว่ามันดอกมันบ่ค่อยดกนี่หักง่าถิ้มเลยเด้อจ้ะ ให้มันโป่งใหม่ แล้วเฮาสิได้กินดอกแคดกๆเลยจ้ะ เก็บกินบ่เบิดทั้งปีเลย อันนี้เริ่มจะบ่นั่นแล้ว เริ่มจะบ่มีดอกแล้ว ก็คือ หักถิ้มเลยจ้ะ บ่ต้องรอให้เป็นหมากแก่ตามยาม แต่ถ้ารอให้เป็นหมากแก่ไว้ได้กินเมี่ยงก็บ่ต้องหักจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาแกงส้มดอกแคกันเนาะค่ะ เพราะว่า หัวลมเริ่มอวย อากาศก็เปลี่ยนเนาะค่ะ พออากาศเปลี่ยน ช่วงปลายฝนต้นหนาว สิมีอาการไข้หัวลมเนาะค่ะ สิรู้สึกว่า แสบหูแสบตาแสบ คอ อาการครั่นเนื้อครั่นตัวคือจั่งสิเป็นไข้หวัดเนาะจ้ะ อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้าน เพิ่นบอกว่า แกงส้มดอกแคมีสรรพคุณช่วย ช่วยให้ อ่า ช่วยแก้ไข้หัวลมว่าซั่นจ้ะ แก้ไข้หัวลมซดน้ำร้อนๆ แต่บ่ได้เก็บจบวิชาเคมีจบวิชาแพทย์นำเพิ่นดอกจ้ะ แต่ว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เพิ่นสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดกินลองเบิ่ง ช่วงหน้าหนาว ควรทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อนและให้ความอบอุ่นเด้อค่ะ นี่กระชายเนาะจ้ะ กระชายเราก็เอาข้างบ้านเรานี่แหละ ลดการใช้จ่าย จะมีทั้งหมากไม้ทั้งผลไม้ทั้งผักพวก สมุนไพรพวกนี้แล้วจ้ะ ขี้หมิ่นก็สิอยู่ทางนู้น กระชายขมิ้น บ่มีตั้งแต่อันข่ากับตะไคร้นั่นนะจ๊ะข่ากับตะไคร้นี่ปลูกไว้ทุ่งนาเนาะจ้ะ นะจ๊ะเฮาสิใส่ส่ำนี้เนาะค่ะ บ่ต้องได้ซื้อลดค่า ครองชีพไปอีกหนึ่ง เราผสมไว้ ไปค่ะไปเก็บมะกอต่อ สิใส่มะกอน้ำเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิแกงส้มดอกแคกินกับข้าวใหม่กันเนาะจ้ะพี่น้อง
ข้าวเจ้าที่ตีมื้อนั่นละ
โอ้ย อืม ข้าวเจ้าที่ตีมื้อนั้นละ ตอนเฮ็ดคลิปอันเอาข้าวขึ้นเล้าเอาข้าวขึ้นลานนั่นถ่ายคลิปไว้ เฮ็ดคลิปหาย <laughs> ถ่ายคลิปไว้เอาข้าวขึ้นเล้าเอาข้าวขึ้น ลานเฮ็ดคลิปหายยังอยู่แต่ตีข้าวเปาะๆอยู่คลิปเดียว
โอ้เขากล้องดิ ลูกสาวหลายเขากล้องดิ
เอากะที่
โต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 
ขี่รถมาเอา บักกออยู่ทงนาเนาะจ้ะ ผู้ใดผู้นำก้นมาบ่ อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้ว่าสิมากลางดักหนาวหนาว จะสิลงน้ำได้บ่ได้
<laughs> ก็จักสิมาเฮ็ดหยังบ่ล่ะติ มันหนาวก็ดอกก็มาหยัง
โอ้มาหนาวกะมา
<laughs> ข่อยมาหาเก็บบักกอก็แล่นนำก้นข่อยมา อืม
เขากำลังตอบพี่น้อง
นี่เขาอีเตี้ยสองสั้นของเขาเนาะค่ะน้าหวยมี จ้ะ กำลังถอก คือสิบ่ได้ไทย แล้วลงกลางด่างดอกพี่น้องมื้อเนี่ย
เดี๋ยว
ว่ามื้อนี้ว่าสิไป
พอได้อยู่
แกงส้มปลาพอดีตาเราได้ปลา ตาเราไปใส่เบ็ดเราได้ปลาอู้พี่น้องตัวใหญ่
อันนั้น
อีกตัวหนึงอยู่บ้าน ว่าสิแกงนั่นนั่นละ
ตายไม่รู้หรอกมันติดอยู่มัน
เห็นบ่ อืมปลาติดเบ็ดตา ตาเราเอาเงี้ยปูไปใส่เบ็ด
มันบ่ทันตายหรอกแต่ว่ามันเอาไปขังไว้ตายวันนี้
อืม อืมนี่แหละที่ได้แกงส้มใส่ดอกแค กินแก้ไข้หัวลม
เพื่อที่
ตาเราไป
กลางดังนั่นดิ
เรามาเลี้ยงไก่อยู่ทงนา
ทรงคือหนาวเทียบุ
โอ้ตามอย่าง
<laughs> มันเป็นตะคริวนะข่อยบ่อยู่อ่ะ จิกจักขี้กลางเฮ็ดหยังซั่นเด้ หาบักกอเฮิม ไปแกงใส่ดอกแคกันพี่น้องจักสิมีบ่มีบุ ประตูนี่เราก็สิปล่อยให้เรากลางดางผู้เดียวเท่านั้นนะข่อยไปเฮ็ดกับเขาวก่อน หาเบิ่งบักกอเฮาเนาะจ้ะ มีหน่วยเฮิมบ่บุนี่ โอ้นี่ได้ตาเราปิดไว้ ตาเราปิดไว้ เราสิบ่ปล่อยให้บักกอสุกคาต้นเลยแล้วอะ เพราะว่าถ้าบักกอสุกคาต้นแล้วว่ามันอหย่างของเราบ่เหตุผลของเราบ่ฮู้นำเรา เมื่อใดเฮิมเราก็สิปิดวางไว้วางไว้ให้มันสุก <laughs> สุกแล้วเสร็จแล้วเราก็ให้ไก่ แล้วก็สิบ่มให้ไก่ล่ะคือว่า แต่เฮาสิเอาไปเฮ็ดแกงส้มนะจ๊ะ แกงส้มกินครับ ข้าวหอมปทุมเฮา แต่เฮาสิบอกของตาดอก ที่ปิดเอาต้นนี้นะ มีอยู่ลูกเดียวอยู่เพื่อลูก <laughs> อยู่เพื่อลูกของแท้เลยพี่น้องมึงรู้ป่ะ อยู่เพื่อลูกของแท้เลยเด้อค่ะ เสียวต้นนี้ละต้นนี้มันอยู่เพื่อลูกซึ่ง เอาลูกมันไปแม่มันจะได้อยู่นานๆเอาเลี้ยงตัวเองซะนะคะลูกลูกขอนะ อืม ลูกนี่ขอนะ นี่ก็ที่เป็นสวนครัวส่วนหนึ่งของเฮาเด้อจ้ะอยู่ทงนา นี่ที่เป็นตะไคร้เป็นผักอีตู้นี่ก็สิอยู่ทงนาเนาะจ้ะ ที่ไปปลูกไว้น้ำบ้านเฮาก็ปลูกบ่ได้จ้ะเธอพวกเป็นผักเป็นใบจังซะ <laughs> เจ้าที่หลาย แล่นมาจับจับจับมากะมาง้าง ฉีดสเปรย์ใส่จิ๊ดจิ๊ดโลด <laughs> ขาใหญ่ขาหน่อย เฮาหอนเบิดคืน จนอยากไล่หูพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้ก็สิเป็นนั่นทงนาทงหอยหมีเฮาเนาะจ้ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ย สิพากันแยกหน้าที่กันเฮ็ดเนาะจ้ะระหว่างตู้คมกับอันราชัน ราชันในช่วงที่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาช่วงเห็ดออกจังซี่ก็สิไปน้ำหมู่น้ำพวกหมู่สวนก็สิไปเก็บเห็ดอ่ะพี่น้อง แต่เลี้ยงให้เลี้ยงนานี่ตู้คมเราเฮ็ดผู้เดียวเหรอเนี่ยเราสิสามไว้ หว่านเสร็จแล้วก็ เราก็สิสามของเราเองสามจนว่า พุละป่ะ บางคนก็ที่ว่าเห็นตั้งแต่มัน ไปเก็บเห็ด ให้นะมันมีบ่เพราะว่านะ <laughs> มีอยู่ดอกพี่น้องมีน่ะแต่น้าน่ะล่ะมีแต่หอกบ่หลาย บอกบ่มีให้อ้อยน้ำเพิ่น ถ้ามีให้อ้อยน้ำเพิ่นก็สิได้โชว์อยู่ดอกพี่น้องนั่นล่ะหม่องมันแพงอ่ะหม่องที่มันเป็นราคาก็ให้อ้อยนี่ละ อืม บ่มีราคาตั้งแต่เขานี่ละ แต่ว่ากินอ้อยแทนเขาบ่ได้เด้ล่ะพี่น้องมันเป็นหยังค่อยไปแพงอยู่กับอ้อยดูบุ <laughs> จ้าแล้วเฮาสิไป เฮ็ดแกงส้มกันเนาะ แกงส้มสดน้ำฮ้อนๆคล่องๆคอ พ่อจ๋าบ่ต้องไปดอกด้าเมียเป็นห่วง เมียบ่อยู่นำอ่ะ บ่ต้องลงกลางดอกด้า อากาศเย็นเมียอยู่นำกับใครเว้ย
อาบน้ำ
ฮะ
อาบน้ำ ลงอาบน้ำหัว
โอ้ ที่กลางจากหัวก็ว่า ป่ามันบ่แล่นดอกป่ามันหนาว
คนหนาว
เอ้ยป่าก็บ่แล่นคือกันเชื่อข่อยโลด
อยู่ในน้ำเบิดมือมันบ่เรียนไปเรียนขึ้นโคก
ที่เราปัวข่อยอะพี่น้องเอ้ยบ่ใครฟังความดอกมีแต่เถียง <laughs> เลี้ยงเถียงเนี่ยที่นึง <laughs> เลี้ยงแต่แบ่งเอาแต่ใจเนี่ยเบิดเท่านั้น นี่ นี่
อยู่ในน้ำบ่เรียนในน้ำมันเรียนขึ้นโคกมันเรียนขึ้นมาเจีย
<laughs> ว่า เว้าดูเขาดูเขาก็สิแต่งของมาลองกองแกงหนีแต่ละพี่น้องเอ้ยคักหลายด้วยเนี่ย เอาใจยากหลายผัวผู้เดียวนึงก็ได้ ผัวผู้เดียวเด้ล่ะ บ่แม่นว่ามีเที่ยเดียวสองสามคนมันก็ผัวผัวผู้เดียวแหละ <laughs> บ่มีพร้อมกันสองสามคนดอกเนาะเถ่านั่นนะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยคู่ชีวิต อยู่นำกันไปพอเป็นหมู่ปากหมู่เว้า ลูกเต่าจักมันสิมาเลี้ยงเฮาบ่มาเลี้ยงเฮาบ่เฒ่าเข้ามาแล้วก็ได้ เขาก็ยากเนาะออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน หาเลี้ยงครอบครัวหาอยู่หากินไปซั่นล่ะพี่น้องเฮาก็ได้ อยู่เป็นหมู่กันไปซ้ำตายพี่น้องเอ้ย เอาไปทั้งสองลูกนี่ละหาจะได้กินสุก ถึงไห้ถึงดา ถึงจมถึง สารพัดสารเพปัญหาอยู่น้ำกันไป ถึงว่าที่เป็นจังใดก็ฮักกันคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยเขา หนีบ่ม่มก้มบ่หวิดผัวเมียกันก็ได้เนาะ ลิ้นกับฟัน เราก็ว่า <laughs> เมียบ่จมคือหมาบ่เฮาซั่น <laughs> เลี้ยงเสียเขาสุกซั่นเราก็โรคจิตด้วยล่ะเนาะ ปรากฏว่าตื่นขึ้นมานะหาตั้งแต่แนวให้เมียจมเลยได้แล้วอ่ะกินข้าวแซ่บหลายด้วยกันเมียจมให้ <laughs> กลับบ้านกันเด้อเฒ่า อย่าอยู่โดนเด้อ อย่าใส่หลายหัวอะไรเด้อ เออ เวลาลงน้ำนะอย่าเอาอันด่างพาดคอเด้อขอร้อง เข้าใจบ่ เออ ด่างพาดคอแล้วมันเกี่ยวคนจมน้ำมาหลายต่อหลายแล้วอย่าเอาเฮ็ดจังซั่นเมียบ่อยู่ มันมีผู้เห็น บ้านคนพี่น้องเอ้ย ที่รักฮักก็อยู่นี่สังก็อยู่นี่ผัวก็ได้ <laughs> ยามเมียห่วงยามเมียฮักบ่เห็นความดีเฮาจักหน่อยดอกลังเที่ย <laughs> บ้านเฮา เจ้ารถจอดไว้ใส่ตา
ถึงน้ำคุณด้วย
เตี้ยเจ้าย่างลงเถียงนาทั้งพุ่นเลยเตี้ย เป็นละวัน ไอ้ดอกแคมาเฮาก็สิเอาอันนี้มันออกก่อนเนาะพี่น้อง ตรงนี้มันสิมีรสชาติขมเนาะจ้ะ นี่ที่เอาออก เอาที่เขานำมาเนาะจ้ะ ฝานเปียกแล้วเราก็สิมาทำการ สับจ้ะ ก็สิทำการ เอาบักกอลงต้มก่อนเนาะค่ะ แล้วฉันนี่ที่ ใส่บักกอลงไปก่อน เพราะว่าบักกอนี่มันที่เปี้ยยาก จ้ะแล้วก็สิตำเคียงนะคะ เป็นบักขามเนาะค่ะเป็นบักขามสด เพราะว่าช่วงนี้เฮาสิบ่มีบักขามบักขามเปียกบักขามสุกกินเนาะค่ะ เฮาสิใส่บักขาม บักขามดิบเนาะค่ะ ในการแกงส้มของมื้อนี้ บักขามเฮาเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาล้างแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิมัดใส่แบบเป็นพวงแบบนี้ ต้มนำกันกับ ต้มนำกันกับบักกอนี่ละจ้ะ ทีนี้เฮาก็สิมา ตำเครื่องแกงกันเนาะค่ะ เราก็สิมาตำเครื่องแกงกัน เครื่องแกง กระเทียม ตะไคร้ค่ะ ไม่ต้องสับไม่ต้องซอยใส่ลงไปเลยหอม น้ำ เอาตำเทิงโต๊ะบ่ถนัดเนาะพี่น้อง มันต้องเอา ตั้งลงใส่พื้นจังซี่แหละจ้ะมันค่อยตำอย่างมันเลย ตำเสร็จแล้วมาใส่กะปิพี่น้อง ปลาจ้ะพี่น้อง ปลาแล้วแล้วนี่คือปลาของเขาที่จะแกงเนาะจ้ะ ถ้าบักขามดิบสุกแล้วเขาต้องเฮ็ดจังซี่เนาะต้ม ต้มแล้วเขาก็สิมาบี้บี้บี้เอาเนื้อมันเนาะค่ะความส้มมัน ใส่น้ำมะขามสดจ้ะพี่น้อง เราต้องกะว่าเครื่อง ปรุงรสนิดหน่อยเพื่อความนัว ชิมเบิ่งเด้อพี่น้องมาที่ไหน น้ำตาลเติมลงไปอีกพี่น้อง อืม รสชาติออกเปรี้ยวออกหวาน อร่อยจ้า เสร็จแล้วปรุงได้ที่เติมเนื้อปลา อืมปลาช่อนตัวใหญ่ๆ อืมดึงหูออกก็บ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ยเมนูนี่ ตามด้วยดอกแค ดอกแคกับปลาใส่ที่หลังเด้อค่ะ ดอกแคกับปลาใส่ที่หลัง เฮ็ดแนวอยู่แนวกินน่ะมักไผมมักมันเนาะจ้ะเฮ็ดตามใจชอบไปโลด บ่จำเป็นต้องสูตรนั่นเป๊ะสูตรนี้เป๊ะดอกจ้ะโอ้ย ว่าตั้งแต่แซ่บเจ้าของเฮ็ดไปโลด อันนี้แซ่บข่อยแล้วนี่จ้ะ จังค่อยเฮ็ดจังจ้ะ แซ่บราชันละจ้ะ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดสูตรนี่บ่ตามครูผู้ใดดอกเด้อจ้ะ <laughs> ตามครูของราชันนี่ล่ะ แซ่บของราชันจ้ารอสักครู่น้ำเดือด และแล้วแกงส้มเราก็ได้กินแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้ปืนแดงนะคะกรณีนี้เห็นแล้วว่าคนกระทำสูงอายุแล้วแล้วก็ชกไม่เป็นก็เสนอค่ะให้กรมการคดีไทยเพื่อถูกร้องเรียนไปเรื่องแบบนี้นะคะ
กินข้าวค่ำค่ำมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวค่ำจ้า เป็นตาแซ่บบ่มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ายังไงมันมีประเด็นขึ้นมานะบอกว่าเอ๊ะทำไมตอน นะปลอกกระสุนปืนอีกสามปลอกในที่เกิดเหตุก็เลย
ใส่น้ำนิดเดียวโอ้ราชันเอาหลายๆดอกมื้อนี้ทรงสิกินข้าวแซ่บ
ออกหมายจับ หลังพระรามสองโดนถึงเจ็ดข้อหาหนักทั้งเกี่ยวกับพรบอาวุธปืนทั้งยิงปืนทั้งทำร้ายร่างกายฝากขังหมดเลยรวมถึงบุกรุกด้วยตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อไป
ประมาณนี้ <laughs> นี่ของก่อยเด้อพี่น้อง ข้าวไหม้ข่อย
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบที่บ้านของผู้ต้องหาที่ไปก่อเหตุที่ชลบุรีต้องขยายผลเพิ่มเติมด้วย
ข้าวหอมปทุม ว่าเป็นข้าวแข็งสั้นพี่น้อง
คือตำรวจบอกนะก็ก็ยังคงต้องหาข้อมูลเชิงลึกนะเพราะว่า
หุงข้าวไหม้นี่หุงยากยากเด้อพี่น้อง
เขาเนี่ยไม่เคยต้องโทษมาก่อนเป็นคนใช้ชีวิตปกติแล้วครอบครัวเป็นคนทำมาหากิน
ถ้าเราใส่น้ำ บ่พอดีนี่คัน
ญาติหรือผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าในมุมตำรวจเองก็ต้องทำหน้าที่เชิงลึกต่อไปนะคะส่วนกลุ่มของนายศิโรจน์มีความเกี่ยวพันกับคดีชายฉกรรจ์ที่นำสิ่งคล้ายๆอาวุธสงครามมาทำร้ายแล้วก็ปล้นทรัพย์พ่อค้ากัญชาแถวพระรามสองก่อนหน้านี้ไหมตำรวจบอกนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
บ่แหลวกะ <laughs> บ่แหลวกะบ่สุกกะจ้ะ อันนี้ของป๊าป๊า เอา กินหลายๆเพื่อไงคมอ่ะ ตาจะออกข้าวเจ้าแล้วข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติฮะมามากินข้าวพี่น้องเอ้ยทุกๆอย่างยาก
ที่จะนำไปต่อยอดว่าจะมีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยง
นี่แหละแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาก็ได้ มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อ
ในส่วน ของผิดกฎหมายอื่น ที่ของเขา ตอนนั้นก็เกิดมีการ ข้อมูลจากสนท่าข้ามนะฮะเราก็ยังมีมีทางข้างที่จะต้องไปทำข้อมูลต่อ
มาน้องธิดา หยุดถ่ายปะ
นะว่าในหลังนั้นมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มแก๊งมันเคยตั้งโทษมาก่อน
ทีนี้ตำรวจก็ไปคุยกับทางแม่แล้วก็ทางแฟนของนายหลังด้วยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยใน
นั่งพับเพียบให้เรียบร้อยกินข้าวเป็นกุลสตรี มาซอสไหมคะลูก
ตัวแฟนเนี่ยคือคุณแอนเนี่ยนะคะแฟนของนายหลังเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุมีเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มารับนายหลังออกจากบ้านแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน
เห็นหน้าแม่มัน ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง ขออนุญาตกินข้าวเด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกการกดแชร์ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สวัสดีจ้า